ครับนี่คือขบวนนะครับแห่ขันหมากนะครับแห่ขันหมาก <laughs> มาแล้วนะครับแห่ขันหมากนะครับ ก็มีเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาว ครับ นะครับ
ซึ่งมา สู่ขอนะคะน้องอายนะคะในวันนี้นะคะ
อันนี้คือขบวนขันหมากนะขบวนแห่ขันหมากนะ
โดยมีคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะของน้องนุนะคะ
แห่ขันหมาก งานมงคลสมรสนะครับ
แห่ขันหมากมานะคะเพื่อสู่ขอน้องอายนะคะ
ของคู่บ่าวสาวนะคู่บ่าวสาว
ไป ร่วมชีวิตกันนะคะ
ระหว่างนะครับระหว่าง ระหว่างนางสาวพรรษาสุขสำราญน้องอายนะครับและก็นายอนุรักษ์ศรีเมืองน้องปุ๊
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเจรจา นะคะ
วันที่ยี่สิบนะครับ
การรับขันหมาก
วันที่ยี่สิบมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อันนี้เป็นลำดับขั้นตอนในการ นะครับเจรจาอยู่นะครับเจรจานะครับก่อนที่จะ เข้าสู่บ้านเจ้าสาวนั่นเองนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเถ้าแก่ของทั้งสองฝ่ายนะคะก็กำลังจะเตรียมเจรจา
ทุกคนก็นะครับมากันเยอะทีเดียวครับอันนี้คือขบวนขันหมากนะครับ
กันนะคะเพื่อเป็นการรับขันหมากนะคะเข้ามาสู่ขอน้องอายนะคะในวันนี้
ขบวนขันหมากนะครับ เยอะ เป็นการเข้าสู่ประตูเงินประตูทองนะครับประตูเงินประตูทองเป็นการเจรจากันอยู่ในตอนนี้นะครับเจรจากันอยู่ นะครับ ก็นำเงินนะครับ ประตูเงินไปแล้วนะครับ ครับทุกคนก็นะครับมีขนมนมเนยมีกล้วยนะครับมีขนม มากันพร้อมหน้าทีเดียวนะครับวันนี้นะครับ เป็นการขั้นตอนเจรจานะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นการ
นะ
เจรจานะคะเปิดประตูนะคะต่างๆนะคะเพื่อที่จะเข้ามารับเจ้าสาวนะคะซึ่งตอนนี้เรานำเจ้าสาวไปซ่อนไว้แล้วนะคะเดี๋ยวน้องนุชจะต้องหาเจ้าสาวให้เจอนะคะ
นะครับ มาแล้วนะครับ <laughs> เยอะมากจริงๆครับวันนี้ขบวนนะครับ
นี้ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะก็เป็นที่รักนะคะของญาตินะคะแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายนะคะการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ
มากันเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นขั้นตอนเจรจาการสู่ขออยู่นะครับสู่ขอ ครับในตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนนะครับขบวนแห่ขันหมาก นะครับมาที่นะครับสู่บริเวณบ้านเจ้าสาว บ้านเจ้าสาวก็คือศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองนะครับเป็นขั้นตอนขบวนแห่ขันหมากได้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ เจ้าบ่าวของเราก็มาในชุดสีชมพู หล่อมากๆเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ หล่อมากๆครับวันนี้นะครับมาจาก ที่กุนคองมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เชิญเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็มีขนมนมเนยนะครับมีต้นกล้วยมีต้นอ้อยนะครับ ทุกคนก็ใส่ชุดนะครับสีชมพู นะเป็นสีแห่งความรักดูน่ารักมากๆเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเข้ามาเลยนะครับบริเวณ บ้านเจ้าสาวนะครับศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองนะครับ ทุกคนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ เขาเรียกว่ามาร่วมเครือญาติกันนะครับ ไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อถ้าหากว่ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อนอเดียวกันนะครับ เชิญเลยครับ ตอนนี้คุณแม่เจ้าสาวก็มาในชุดสีชมพูนะครับคอยที่จะคอยต้อนรับนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอยู่นะครับ เชิญเลยนะครับมาเข้ามาได้เลยครับต้นกล้วยต้นอ้อย ขนมนมเนยนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ ครับก็มาวางไว้ด้านเดินเข้ามามาวางไว้ด้านซ้ายเลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับเข้ามาเลย อ่านะครับก็มาได้เลยนะครับวันนี้นะครับทุกคนก็ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันมีข้าวต้มมีขนมหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ
ค่ะก็มีเครื่องขันหมากมาครบบริบูรณ์นะคะ
ต้มมัด นะครับ กลับมากันพร้อมครบเลยนะครับ นะ
ค่ะก็เชิญทุกท่านเข้ามาทางด้านในได้เลยนะคะ
เชิญได้เลยนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะข้างนอกก็กำลัง
ครับเมื่อมาแล้วนะครับก็เอามาวางไว้ด้านนะครับด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับขนมที่มาวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของมงคลทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นกล้วยไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อยนะครับต้นกล้วยหมายถึงนะครับ ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ขนมนะครับขนม เขาเรียกว่าแล้วก็ส้มโอนะครับเหล้ายาปลาปิ้งขนมจีนนะครับ เป็น สีแห่งมงคลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่ดีงามสำหรับพวกเราทุกๆคนนั่นเองก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเมื่อมาแล้วนะครับก็หาที่นั่งได้เลยนะครับ หลังจากพิธี นะครับพิธี เขาเรียกว่าพิธีขบวนแห่ขันหมากมาแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเป็นพิธีสู่ขอนะครับสู่ขอแล้วก็นับสินสอดนั่นเองนะครับรอสักครู่เราจะได้ ทำพิธีที่ดีต่อกันนะครับเมื่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาแล้วก็หาที่นั่งได้เลยนะครับศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาร่วมเครือญาติกันนะครับ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาถึงแล้ว
อ่า